ครับผมนะเมื่อกี้นะฮะหลังจากตู้ที่แล้วเนาะลูกค้าสงสัยว่าหรือว่าท่านผู้ชมสงสัยว่าทำไมถึงผมไม่ได้รีวิวในส่วนด้านล่างมันเป็นยังรอเติมอยู่
ด้านล่างคือยังจัดไม่เสร็จรอของเติมเข้านะครับผม
ยัง ใช่ ก็คือยังไม่เรียบร้อยนะยังไงเรามาดูอัปเดตดอยกันดีกว่านะไหนๆก็ ลูกค้าถามมาเยอะนะแล้วก็นะเผื่อท่านผู้ชมสนใจท่านใดสนใจดอย
อันนี้เราจะให้ดูแบบด้านหลังละเอียดเลยว่ามีอะไรบ้าง
ใช่นะดอย Nendoroid นี่นะน่าจะรู้จักกัน โอเคครับมาเดี๋ยวเราไล่กันก่อนเลย นี่
โซนนี้จะมีอะไรบ้างครับผมนี่เราจะมี
โซนนี้หลักๆมันจะเป็นเรื่องของ
พวก
เลิฟพัดปะ
เลิฟพัทตรงนี้ก็จะมีนี่ไซวิทนี่นะครับผม
ใช่
ไซวิทแล้วก็จะมีจริงๆอันนี้มันมีนี้ด้วยคูป๊อต
ครูป๊อตมาด้วยครูป๊อตนี่จะต่างกับ
นี่
Nendoroid ตรงที่
เขามีข้อต่อ
เป็นงานข้อต่อนะครับนะแล้วก็
แล้วฐานเขาเป็นแม่เหล็กด้วย
ใช่ฐานเป็นแม่เหล็กหรือฐานเป็นเหล็กสิ
ใช่ฐานเป็นเหล็กแล้วตัวท้าเขาเป็นแม่เหล็ก
ตัวเท้าเป็นแม่เหล็ก นะครับก็ใครที่ชื่นชอบความอิสระของท่าท่วงท่าเนาะการจัดท่า
จริง เห็นไหมก็ลงคล้ายเหมือนเราซื้อพวก Figma แต่เป็น Figma แบบ SD ออกมา
ใช่ใช่ตัวนี้ถือว่า ใครสายมาโดกะนะ
ใส่มนุษย์กักตัวนี้ผมบอกเลยน่าซื้อเก็บแล้วงานน่ารักด้วยสวยด้วย
ใช่ ใช่แล้วก็เกร็ดความรู้นิดนึงนะครับนะสำหรับพวกเบอร์เก่าๆอย่างเงี้ยครับลูกค้านะฮะก็ในส่วนนี้ มันจะมี ความเสี่ยงต่อการเหนียว
วัสดุแรกๆของเขานะครับผม
ตาม
ตัดเหนียวกับข้อต่อค่อนข้างจะแตกง่าย
ใช่
ข้อต่อคออันนี้ให้ความรู้นิดนึงไม่ต้องแปลกใจนะครับผม
ใช่ใช่ที่เราส่วนมากเลยจะเจออย่างพวกเนี่ยเดือยหักอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า ในส่วนนี้มันเป็นตามกาลเวลานะ
ใช่การเวลาแล้วเนื่องจากว่า PVC นั้นเป็นการผสมที่ยังไม่เหมือนอยู่ในการทดลองอยู่
ใช่ยุคแรกๆวิธีแก้ก็ใช้น้ำยาล้างจานแล้วกันนะฮะน้ำยาล้างจานนี่จุ่ม
ยุคแรก
ไปสัก15 นาทีแล้วล่ะขัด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 เช็ดเช็ดหน่อย
ผสมน้ำอุ่นด้วยเป็นน้ำอุ่นกับ สไลด์รวมกัน
ใช่นะครับแล้วก็ สลับจุ่มกับน้ำเปล่าเช็ด นะครับมันก็จะได้
ขึ้นมาเช็ดไปเรื่อยๆอย่างน้อยก็หายไปได้เยอะอยู่
ในส่วนนี้ก็เราไล่มาก็จะเป็น นาโนฮะมีนาโนฮะมา
นาโนฮะส่วนด้านหลังเราก็จะมีนี่
มิกุนะ
มิกุแต่ตัวนี้
มิกุหลักๆเลยเนี่ยอย่างที่แจ้งไว้ก็คือพวกเดือยหัก
เนี่ย หลักประมาณ200ประมาณ
เนี่ยพวก
1 ถึง200 กว่า ค่อนข้างยังเป็นตัวที่มีปัญหาอยู่
ใช่มันตามกาลเวลานะครับเดี๋ยวเราดูกันด้านบน นะครับนะด้านบนนี่ มีเลิฟพัทนะครับสไตรวิท
มีเนียนุโกะมีโทโฮ
โตโฮตัวนี้เป็นมือหนึ่งนะครับกล่องก็หลุดตามสภาพ
ใช่
ตามเวลานิดนึง
ใช่นี่คือกาวรุ่นเก่าของเขานะครับผม
อันนี้เราเติมใหม่ด้วยนี่นะ
ใช่ครับผมนี่ของใหม่ครับผมนี่เซเบอร์
นี่ นี่
นี่เพิ่งมาเติมแต่อันนี้เป็นมือสองนะครับผมแต่สภาพ บอกเลยข้างในยังดีอยู่นะครับอันนี้เพิ่งเช็คกันสดๆไม่เหนียวด้วยข้อต่อยังดีอยู่ครับตัวนี้
ใช่ตัวนี้ไม่เหนียวก็คือ
ใครสนใจนะครับผมตัวนี้แคป inbox มาถามได้นะ
นะครับแล้วก็
มีอยู่กล่องเดียวหรือเปล่าตอนนี้
ผมเห็นอีกตัวหนึ่งเป็นมือสองนะ
เป็นมือสองเหมือนกัน
ตัวนั้นน่าจะไม่มีฐานด้วยตัวนี้สภาพดีเพราะว่าเพิ่งมาเติมด้วย
ใช่ นี่ดีกว่านี้ผมชอบนี่มากเลยสายคันไตนะครับผมรถ GSC ด้วยนะตัวเนี้ยแต่ตัวนี้เป็นมือสองอันนี้ราคาอยู่
ล็อต GSC นี่พิเศษคือว่ายังไงนะ
อันนี้มันจะแถมฐานน้ำครับผมใช่
ใช่
ถ้าเป็นรถ GSC ของคันไตนะครับเขาจะแถมฐานน้ำให้อันนี้ปกติมันเป็นฐานขาวใสใช่ไหมแต่อันนี้เป็นฐานไร้น้ำ
ใช่ ใช่ฐานลายน้ำนะครับ
ใช่เป็นของพิเศษสำหรับล็อต GSC
ก็คือมันจะมีเขาเรียกว่าเนี่ยกล่องครอบอีกทีนึง
กล่องครอบให้เป็นลายเนี้ยโหสวยๆอย่างนี้เลย นี่นะ ใครที่แบบเก็บล็อตนี้ต้องบอกเลยสวยงาม มันจะต่างกับล็อตธรรมดาพวกนี้เนี่ยพวกนี้ธรรมดา อันนี้ราคาอยู่ที่ไหนครับ GSC อันนี้ของเรา
อันนี้เหรออันนี้ 809 บาท
809 บาทถูกมากนะครับผมบอกเลยจริงๆมันแพงกว่านี้นะ
<laughs> ใช่ใช่
นี่คือเป็นมือสองด้วยแล้วราคาถูกมาก
ครับผมไล่ไปด็อกเตนะครับ
นี่มีด็อกเดย์
นี่ผมก็พยายามจะลื้อๆให้นะสำหรับ
นี่
ท่านใดที่ไม่สะดวกมานะ
ค่อนข้างจะรื้อตัวแปลกให้แล้วกันนะ
ใช่
แล้วเรามีนี่เนตรเพลิงชนะตัวนี้
แต่ชานะนี้ตำหนิเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ตัวนี้ตำหนิเยอะแต่คือมันก็เข้าใจว่ามันของ
เนี่ย
ตัวนี้ค่อนข้างจะเก่าอยู่
เบอร์แรกๆเลย
อาจจะงงว่ามันมี47 48เอ้ย47แล้ว A B
A นี่มันแบ่งเป็นคืออย่างนี้ครับไอ้พวก A B เนี่ยมันแบ่งเป็นเซตเนาะอย่าง B เองก็จะต่างของแถม
ใช่
ก็จะต่างแต่ว่ายังเป็นตัวชนะนี่แหละ
อันนี้เราจะเห็นได้ชัดคือจากของ Lucky Star Lucky Star ก็จะมีเหมือนกันมันจะมีกรุ๊ปเนี่ยอย่างอันเนี้ยเนี่ยเขาบอกกรุ๊ปเลย
เนี่ยนี่
227A ได้หูแมวได้อะไร
ใช่
27B ได้อันนี้
นี่ได้หน้ายิ้มนี่
ใช่ 27C ได้นี่ช็อกโกโคโลเนตอะไรอย่างนี้มันจะไม่เหมือนกัน
ใช่นี่แหละครับก็ น่าถือว่าเป็นความรู้นิดนึงสำหรับ
ใช่มัน แต่หลังๆพวกอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีแล้วแหละใช่
ไม่ทำแล้วใช่ก็จะเป็น DX World อย่างเดียว
ใช่
ธรรมดากับ DX World
แต่อันเห็นล่าสุดก็คือของคันไตอันหนึ่งที่จะเป็นตัวที่จะมีชุดขาวชุดดำก็จะเป็นแค่นั้นครับผมแต่อุปกรณ์เหมือนกันเป๊ะ
นี่อันนี้มาใหม่เลยนะครับนะมิกุซากุระครับผม
อุ้ย ใช่อันนี้ใหม่แล้วของข้างในคุ้มมากครับผม
นี่ 1,349 บาทนะ
ถึงว่าตัวนี้เบอร์เก่าค่อนข้างจะดูราคาดุอยู่นะแต่ของข้างในผมบอกแล้วคุ้ม
ครับ
กับความน่ารักก็สวยตัวนี้ผมให้คะแนน10เลยครับตัวนี้
ฮะนี่เดี๋ยวอัปเดตด้านบนให้นะครับ
อัปเดตให้นะครับนี่คืออันนี้ก็จะเป็นกล่อง gen ใหม่นะครับตัวนี้ค่อนข้างจะไม่ค่อยพบปัญหามาก กล่องขาวก็จะเป็นอย่างนี้พวก
ใช่
gen ใหม่
เดี๋ยวเป็นมือหนึ่งเลยนะ
ใช่ตัวนี้เป็นมือหนึ่งด้วย
ตัวนี้ก็ 1,000 บาทแหละ 999
อันนี้จากด็อกเดย์นะครับผม ส่วนใหญ่ด็อกเดย์เราเจอพวก gen เก่า
แล้วก็ถัดลงมาดีกว่าเป็น Figma
งาน Figma ดีกว่ามานี้น่าสนใจ
Figma นี่ก็ลูกค้าถามหามาเยอะนะครับ
อันนี้เป็นสายพวกประเภทแบบคนชอบแบบตัวสเกลแบบปกติ original
ใช่ใช่มันจะไม่ได้แนว
ใช่ ไม่ได้เป็น SD ไม่ได้
SD
SD หัวโต
ก็เดี๋ยวเรา ดูนาโนฮะเลยดีกว่านาโนฮะนี่วันนี้เติมเยอะ
นาโนฮะครับเดี๋ยวเราค่อยไล่มาดีกว่า
นาโนฮะโซนไหน อ๋อได้
เพราะว่านาโนฮะอยู่กลางๆอยู่
อ๋อตรงนี้ก็มีเหมือนกัน
ตรงนี้ก็มีอยู่ครับนิดนึงนะครับผมแต่นาโนฮะล็อตใหม่เดี๋ยวเราให้ดูเลยเพราะว่าเห็นตอนล่าสุดนี้เห็นลูกค้าถามหาเยอะอยู่พอสมควร เรื่องจากว่าตอนนี้เราไปหามาเติมให้เรียบร้อยแล้ว ตามความเรียบร้อย
นี่ครับนี่อันนี้
นี่อันนี้คนก็ถามเยอะครับผมตัวนี้คนค่อนข้างจะชอบเพราะว่าหนึ่งมันเป็น นักดนตรีด้วยอันนี้จากเคออนนะครับผมอาซุสะ
ของแถมคุ้มนะครับนี่ตัวนี้
ใช่ของแถมจริงๆกับ Figma เนี่ยของแถมพวกนี้สามารถไปเล่นกับตัวอื่นได้ด้วยนะ
ใช่ ใช่ครับใช่
ไม่ได้แบบ fix แค่เล่นเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวนะจินตนาการคือคุณจะเอากีตาร์เนี่ยไปเล่นกับคนอื่นก็ได้หรืออะไรก็ได้
ครับ แล้วก็อ่ะนี่ใช่ไหมนาโนฮะปะ
นะ นี่นะครับจะอยู่ตรงนี้
นะภาคหลายภาคต่างๆเลยนะฮะเนี่ย
ผมขออนุญาตนะครับนี่ลายตัวเลยไม่ดูนี่ เป็นมือสองตัวตอนนี้ต้องขออภัยด้วยนะนี่อาจเป็นมือสองนะแต่ข้างในเราเช็คให้เรียบร้อยแล้วว่าไม่มีปัญหาไม่มีอะไร นะของครบนะตัวนี้นี่
อ๋อ
ค่อนข้างมาเติมเยอะอยู่นะครับผม Figma ตระกูลนาโนฮะนี่เคอองตัวนี้ลูกค้า
แลนสเตอร์
มีเข้ามาแล้วนะครับผมมือกล่องเรานะครับผม
นี่ครับนะลิสึเนาะ
เลสึงเรา
ลิสึเนี่ยเมื่อกี้อาซือสะอาซือเนี้ยวนั่นแหละ
นี่คุณดูก่อนนะครับกับความคุ้มค่าเขาตัวนี้ได้กองเบลเลอร์ราคาเขาอยู่ที่เท่าไหร่ครับอาจารย์
โอ้โหนี่ก็ ราคานี่629
นี่ค่อนข้างถูกนะ
ใช่โอ้โหคุ้มเลย
คุ้มเลยครับผมกองใหญ่ขนาดนี้นี่ดีกว่าแบ็คล็อก
นะครับ นี่ถือว่าไม่ค่อยมีของนะถือว่าหายากอยู่นะครับนะ
ใช่ไม่ค่อยมีแล้วครับตอนนี้ แต่อันนี้เราต้องบอกลูกค้านิดนึงครับว่าบางทีลูกค้าอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ ของเพื่อนผมซื้อมาอีกตัวหนึ่งทำไมหน้าตาไม่เหมือนกัน
อ๋อมันจะเป็นเขียวใช่ไหม
มันมีสอง ใช่มันมีสองเวอร์ชัน
ตัวนั้นมันจะเป็นธรรมดามันจะไม่ใช่
ใช่
SP
ใช่มันมีเวอร์ชันอนิเมะ
กับ TV เวอร์
ทีวีเวอร์
ใช่
มันไม่เหมือนกัน
ตอนนี้ผมพอรู้อยู่แบบโอ้โหแม่สวยสวยนะ
ใช่ครับตัวนั้นอีฝั่งนั้นแพงกว่าตรงนี้ครับผมใช่
ตอนนั้นจะแพงกว่านะครับนะ อันนี้ก็ราคาโอเคนะจับต้องได้อยู่
ใช่จับต้องได้อยู่ถ้าใครที่ไม่ได้ซีเรียสแบบ
ครับ
ขนาดนั้นนะครับผมคือตัวนี้เอาไปเล่นตั้งโชว์สวยๆได้แล้ว
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรียวกัน
ใช่แล้วกันแต่ตัวนี้เป็น special พิเศษนิดหนึ่งว่าตัวนี้มันมาพร้อมกับแผ่นเกม PSP
พวกนี้นะแต่ว่าเราก็แจ้งนะว่าบางอันมีบางอันไม่มีแผ่นเกมแล้ว
ใช่ ใช่อันนี้ส่วนใหญ่คนซื้อมา pre-order เฉพาะญี่ปุ่นเขาอ่ะมันก็จะได้ใช่เอาเกมไปเล่นแล้ว
เขาเอาเกมไปเล่นแล้ว
แน่นอนครับผม
ใช่ครับใช่และนี่เลยดีกว่าลูกค้าถามเยอะหรือว่าถามกันเยอะมาก
ใช่ Black Rock Shooter
Black Rock Shooter ครับผมเบอร์106นะครับ ตัวนี้ก็มาเรียบร้อยแล้วยังไงก็เข้ามาสอบถามได้ราคาอยู่ที่629มือสอง
เป็นมือสองนะครับผมตัวนี้แต่เราเช็คให้เรียบร้อยแล้ว
โอเค
ไม่มีปัญหา
แล้วก็มาเดี๋ยวไล่ดูไปเรื่อยๆนะฮะ
ส่วนนี้ก็ดงนี้ก็จะมีฮารุฮิ
ข้างหลังดีกว่าข้างหลังดีกว่าเห็นอยู่
ข้างหลังอันนี้ผมชอบมากเลยได้เยอะดี
ลื้อเลยลื้อเราวันนี้เราลื้อเต็มที่
นี่ 759 บาทคุณได้3ตัว
คุ้มบันนี่ด้วย
คุ้มเป็น Bunny Girl ด้วย
น่า
แต่นี้นิดหนึ่งเนื่องจากว่าเราตัดว่ามันมี3ตัวจริง มันข้อเสียนี่คือไม่มีหน้าเปลี่ยน
ใช่ก็คือ prop อย่างเดียว
ใช่มันเป็นพล็อต
อ๋อแล้วก็ไม่บอกรายละเอียดด้วย
ใช่
แต่ว่านี่อ่ะพอหลักๆเลยผมซูมให้
เป็นเบอร์ 14ครับตัวนี้
นะครับ ก็อาจจะมีพบปัญหาเรื่องเหนียวหน่อยนิดนึงนะ
ใช่เนื่องจากว่าเป็นรุ่นเก่ามี
รุ่นเก่าแล้วครับตั้งแต่เบอร์14เลยโอ้โห
ตัวนี้กล่องอ่ะเหมือนทุกเปิดแล้วแต่เหมือนว่าประมาณอารมณ์แบบแกะมาขอดูนิดหนึ่ง
แกะเช็ค
แต่ยังไม่แกะพลาสติกข้างในก็คืออันนี้เราถือว่าเป็นค่ามือหนึ่งแกะเช็ค พลาสติกข้างในยังไม่ถูกเปิดเล่น
แล้วก็จะมีเลิฟไลท์
เลิฟไลท์ตัวนี้นี่ราคาถูกๆเลยครับผม
นี่449 บาทนะครับ
ผมบอกเลยว่า สายไอดอลสายเลิฟไลท์ควรซื้อเก็บ
แล้วก็เป็นเบอร์ใหม่ๆนะ
ใช่ถือว่าอันนี้
พบปัญหาน้อยแล้ว
ใช่ไม่มีปัญหาเลยเดียนตัวพวกนี้มันจะไม่มีปัญหาคอหักอะไรเลย
ใช่แต่
คอหักหรือเหนียวแทบไม่เจอเลยครับตัวพวกนี้
ใช่ครับยกเว้นว่าเก็บไว้ที่ร้อนจริงๆอุณหภูมิสูงจริงๆเลีย
ใช่เข้าอุณหภูมิสูงมันร้อนจ๋าจริงๆอ่ะอันนั้นมีตำหนิแน่นอน
อันนั้นก็จะเหนียว แล้วเดี๋ยวเรามา ลื้องานแปลกๆหน่อยไหนๆก็เล็มมาทางนี้แหละ
ไหนๆมากันแล้วนะครับผมตรงนี้มีอะไรกันบ้าง นี่อันนี้ผมสนใจอันนี้มากครับเป็นตู้เกมครับผม
ตู้เกมตัวนี้ นะฮะจากโคนามิ
ใช่ครับผมเป็นโคนามิ
อันนี้ก็จะ1:12เล่นกัน
ใช่ก็ประมาณคือ Figma เล่นได้
เนี่ยก็เล่นกับพวกนี้ถ้าไม่ถึงมาอยู่โซนนี้ก็เพราะว่า
ใช่ มันคือไซส์ประมาณตัวเดียวกันนะครับผม
ใช่ แล้วก็มีนี่อันนี้ เผื่อลูกค้าท่านใดอยากเห็นนะครับ
น้องสาวผมมีเพนกวิน
แต่ว่าในกล่องไม่มีเพนกวินนะ
ไม่มีเพนกวิน
<laughs> อย่าเข้าใจ
มีตัวเพนกวินอยู่นี้ก็จริงแต่อันนี้ตัวน้องก่อนแปลงร่าง
แล้วก็อันนี้เป็นอ๋อเจอแล้ว
นี่งานสเกล
อันนี้เป็นงานสเกลนะครับนะ
ครับผม
1:8มีตราแมวถูกต้องด้วยโอ้สุดยอดนี่ พิตตี้เคียวเนาะ
พิธีเขียวครับผมแต่อย่าถามผ้านะผ้าไหน
หรือว่า ใช่แล้วบางท่านก็เรียกว่าพีเคียว
พีเคียวแต่จริงๆอ่ะ ส่วนหลังๆเขาจะเป็นพีเคียวซะมากกว่า
ใช่จริงๆต้องเป็นพีเคียวนะ
ใช่
พิตตี้เคียวนี่
น่าจะเป็นพีเคียวน่าจะเป็นช่วงประมาณแรกๆแบบแบ็คไวท์อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงก็พีเคียวอยู่ดีอ่ะ
พัก ช่วงแรกๆ ใช่
แต่แค่เราจะชอบเรียกว่าพิตตี้
พริตตี้เคียวนะ
เพราะเราชอบพิตตี้ไม่ใช่นะครับวันนี้เราเล่น อันนี้ก็ดันบอร์ดนะครับนี่เป็นของ รีโวเทคป่ะ
ดิวเทคนะ
ใช่อันนี้เป็นรีโวเทค อันนี้ช่วงสมัยนั้นน่ะ ทุกคนจะตามหามากเลยครับเพราะว่าเอาไปเล่นกับ
ใช่
โยซึบะตัวนี้ ค่อนข้างสวยนะครับดันบอร์ดค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์เอาไปถ่ายรูปอะพวกนักถ่ายรูปอะ
แล้วก็มีเอกลักษณ์ก็คือไฟมีตา
ใช่
ที่ไฟด้วยนะนี่มีไฟที่ตาที่ตา
มีไฟที่ตาครับผมมีไฟที่ตาสามารถเปลี่ยนหัวได้เป็นหัวคนปกติเอาไว้แบบมันถือแบบถือ
ก็ จริงตัวนี้ผมยอมรับนะแรกๆเลยนะแบบ
ราคาดุมาก
ใช่แล้วก็
แล้วไปกล่องลายนี้ด้วยนะ
อันนี้ก็คือ899ต้องยอมรับเพราะว่ามันเป็นตัวพิเศษ
ใช่ ใช่
เป็น Revoltech ตัวพิเศษนะตามีไฟมีอุปกรณ์เปลี่ยน
ใช่นี่ดู นี่กล่องกล่องก็สวยแล้วตัวนี้ส่วนใหญ่อะช่วงยุคนั้นน่าจะเป็นยุคสมัยว่าคนเล่นกล้อง จะซื้อไปถ่ายรูปกันเนี่ยตามรูปนี้เลยนี่เลย
ใช่ เนี่ยก็ถ่ายรูปตามนี้เลยเนี่ย เล่นกลางฝนกันเลย
เป็นตัวที่แบบกับโยซึบะเป็นตัวที่อยู่ในห้องกล้องอะสวยมาก พวกสายนักเล่นกล้องอะไรพวกนี้เขาจะซื้อตัวนี้เป็นตัวแบบฝึกเลยในการถ่ายรูปหนึ่งในนั้นก็มีผม
ฮะก็อันนี้1:8สเกลแต่449
เป็นสเกลอัลเตอร์คุณจำไว้นะนี่คือค่ายอัลเตอร์นะครับ
นี่เอาเตอร์นะ
อัลเตอร์ในราคางานไทยนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ราคาถูกมาก
ก็รายละเอียดดีนะ
รายละเอียดดีอยู่ครับผม
โอเค
แต่อยู่ในหลัก 400คุณคิดดูนี่
400 400 โหดีกว่า
อันนี้ ทูฮาร์ด
อันนี้300
มือ นี่เป็นมือหนึ่งนะครับผมเป็นของโคโตบุคิยะนะครับผม
มือหนึ่ง 399 จากจู
แต่ตัวนี้ราคาเราก็ต้องพูดนิดหนึ่งนะว่าเนื่องจากว่าตัวนี้มาเป็นงานของโคโตบุคิยะสมัยก่อน PVC เขาค่อนข้างจะทำมาไม่ค่อยดีมันเลยออกเห็นว่าแต่ถึงเหลืองอยู่
จะเริ่มเหลืองแล้ว
ใช่ PVC สมัยก่อนคือเมื่อก่อนเขาจะโทนสีเขาจะผสมเป็นประมาณโทนเหลือง มันก็เลยจะออกมาประมาณนี้
ใช่
มันจะไม่เหมือนสมัยปัจจุบันนี้ที่ว่าเขาผสมสีออก ส้มอมอะไรอย่างนี้กันแล้วนะ มันเลยไม่ค่อยเกิดการนี้อันนี้ก็จาก โยสุบะเหมือนกันครับผม
ใช่ก็คือน้องคนที่ใส่กล่องนี่แหละ
นั่นน้องผู้ชายไม่ใช่เหรอ
หื
คนเดียวเหรอ ใช่จริงเหรอ
<laughs>
เป็นคนละคนกันดิ
เดี๋ยวไปดูประวัติดิ
จริงเหรอ
<laughs> คือคนนี้ อาจ
ไม่เนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันยังไม่เคยดูสักทีเรื่องนี้
เคยดูประวัติอยู่นะแต่ว่าไม่แน่ใจว่ากล่องเนี้ยคือน้องคนผู้ชายหรือว่าน้องคนนี้
ก็ จำได้ว่าน้องผู้ชายมันเอาตัวเนี้ยใส่แบบใส่กล่องแล้วหลอก โยสุบะว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวก็จำไม่ผิดนะ
อ๋อแต่จริงๆแล้วมันจะบอกว่า volume อื่นอะเป็นน้องคนนี้นะ
หรอ
ใช่เป็นกล่องอื่นๆนะเป็นน้องคนนี้แหละแต่
ต้องลองดูเดี๋ยวลองขอกลับไปศึกษาประวัตินี่ก่อน
แต่ อันนี้ต้องไปดูก่อน เพราะว่าผมไม่มั่นใจว่า ใช่หรือเปล่าแต่ว่าเท่าที่ผม เก็บงานอื่นๆของเขาอะจะเป็นน้องคนนี้
อันนี้ต้องไปดูเพราะไม่มีโอกาสที่ดู <laughs> ไม่ได้ศึกษาของโยสุบะทีคือซื้อเล่นก็จริง
อ่ะอันนี้ จากเฟสเหรอ
ไม่ใช่ครับผม
ไทมูน
ไคมูน
เป็นเครือไทมูนนะ
เป็นเครือไคมูนครับแต่อันนี้รู้สึกว่าจากอันนี้อีกเรื่องหนึ่งครับผมอันนี้ผมจำชื่อไม่ได้มั้ง
นี่ครับ
มันจะมีของไทมูนจะมีเคียวไคงูอะไรคานาตะอะไรสักอย่างแล้วก็อันนี้จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขารู้สึกเพิ่งรีเมคอะไรสักอย่าง
อ๋อ ใช่ครับตัวนี้1:7นะครับตัวนี้1:7นะ ก็อันนี้ปนมาไทมูน
อันนี้ค่อนข้างจะปน
ไม่ ปนมา
โซนนี้อาจจะแบบของมันอาจจะล้นมาทางนี้นิดหนึ่งนะครับผมไม่ต้องแปลกใจกัน
ใช่
นี่จริงๆอะบอกผมชอบเรื่องนี้มาก <laughs> เป็นนักตีแบด
<laughs> อันนี้เป็นเบอร์1014อ่ะ
นี่อันนี้คือล็อตใหม่รุ่นใหม่แบบใหม่จ๋าเลยนะครับผมที่กล่องเขาจะเปลี่ยนเป็นไซส์เล็ก
กล่องไซส์เล็กมินิหน่อยน่ารักนะ
มินิมอล ทุกคนอย่าคิดว่าเป็นฟูบุกิรับงานนะ ไม่ได้ฟูบุกิแต่คันไตที่มารับงานตีแบดนะ
โอเค นะฮะ
สรุปนี่เป็นนางเอกเป็นนางร้ายแน่ ค่อนข้างเหมือนนางร้ายในเรื่อง
เนี่ย อันนี้ก็มาดูงานแปลกๆหน่อยดีกว่า
งานพวกงานตุ๊กตานะพวกนี้สายแบบวินเทจเก่าๆ
อันนี้659 บาท
อันนี้แต่ว่าวินเทจของไทยเราได้ไหมน่าเป็นวินเทจญี่ปุ่นเขา
ใช่นะวินเทจญี่ปุ่น ตัวนี้ รายละเอียดดีนะฮะตรงนี้โดยเฉพาะพวกผมนะ ผมนี่เป็นแบบเป็นเส้นใยสังเคราะห์เนาะ แล้วก็อยู่ในลวดด้วยของใหม่ แต่ว่าเราตีเป็นมือสองแล้วนะครับ
อันนี้อะไรนะ Pretty Honey อะไรสักอย่าง
อันนี้ก็เป็นชุดผ้าเส้นผมเป็นเส้นใยสังเคราะห์แน่นอน
Pretty Honey
แล้วก็มีตราแมวด้วย
ชื่ออะไร
โอ้โหมีแมวทอง
ใช่อุ้ย
จากบันไดแน่นอนนะฮะ
อุ้ยอันนี้เจ๋งอันนี้คือขยับไปด้วย อันนี้มาเป็นข้อต่อเหรออาจารย์
ใช่ครับตัวนี้ จากทาคาระนะครับตัวนี้ก็350กว่าบาทถ้าตระกูลทาคาระนี่ก็จะหนัก300เนาะ นี่
Lost Angel Story
คือเนี้ยมันมาจากไอ้นี่นี่เกมจีบ
ใช่เกมจีบสาวส่วนใหญ่พวกนี้เป็นของเกมจีบสาว
ใช่นี่ wedding โอเคอยู่นะใครที่ชื่นชอบงานชุดผ้านะ
เนี่ยชุดผ้าวินเทจแล้วขยับได้ด้วยนะครับผมไม่ได้เอาไปตั้งแบบเหมือน
ใช่
เฉยๆนะอันนี้คือขยับได้
วันนี้ก็
ค่อนข้างโอเคอยู่
ใช่วันนี้คือพามาแบบ ถ้าท่านใดที่ไม่ได้สะดวกแล้วล่ะนะช่วงนี้ก็ไม่ได้สะดวก
ใช่ไม่สะดวกคือตอนนี้
มาที่ร้านเนาะ
เราก็เข้าใจอยู่ว่าช่วงนี้อาจจะมีการล็อกดาวน์เราก็จะพยายามถ่ายเป็นตัวๆอย่างนี้ให้นะ
ใช่ครับสนใจรายการไหนก็ถามได้นะครับนะ
ใช่เราจะพยายามถ่ายแบบเป็นตัวๆแบบเจาะลึก
ไอ้เมื่อกี้มันคือสเกลตัวเมื่อกี้เนาะนี่คนเนี้
อะไรครับใช่ครับคือตัวเมื่อกี้นะครับผม
ยใช่ อันนี้200กว่าบาทเอง
ใช่จริงๆมีชื่อแบบนี้นะ <laughs> มีชื่อแบบนี้นะ
นี่ไง ใช่
เราต้องเข้าใจนิดนึงว่าบางทีคนเราก็อาจจะดูไม่ครบถ้วน
<laughs> เอาจริงผม เชี่ยวชาญด้านของเล่นนะครับงานค่ายไหนอะไรยังไงนะฮะแต่ว่า
แต่บางทีการ์ตูนอ่ะการ์ตูนเราก็ดูไม่หมดเหมือนกัน
การ์ตูน ดูมันไม่หมดจริงๆนะฮะยังไงขออภัยด้วย
จริงๆนะครับผมอย่างผมกับอาจารย์มอสอย่างผมว่าก็ดูไรเดอร์แต่ผมจะอ่านความรู้ไม่เท่ากับอาจารย์มอสไรเดอร์อะไรพวกนี้
อ๋อนี้มีตำหนินะโอ้ยโถแต่นี้
ตัวนี้แบบว่าสายแบบอบป้ายเลยนะครับอันนี้
ใช่เดี๋ยวผมหาเลนให้มันหน่อยแล้วกัน
โอเคเอาออกให้นะอันนี้นะ
เพราะว่าตัวนี้ถือว่าโอเคกล่องอาจจะสะท้อนนิดนึงนะขออภัยโอ้โหแบบ
ถ้าเป็นกล่องวินโดว์
ไม่รู้จะ <laughs> ติดแบรนด์หรือเปล่านะ
ไม่น่าติดแล้วครับอันนี้
อันนี้ยังถือว่ามิดชิดอยู่นะฮะตัวนี้ตำหนิก็คืออะไรนะ ปลายผมหักเนาะแล้วก็ไม่มีแขนเปลี่ยนเฉยๆ
ใช่ถ้าใครแบบไม่ซีเรียสอะไรอย่างนี้นะครับผม
แต่จริงรายละเอียดตัวนี้ดีมากนะ799
ก็คือคุณได้งานสเกลในราคางานไทยอีกแล้ว
<laughs> ใช่ นี่นะด้านหลังนะครับนะเรานี้เราลื้อให้เลย เรามาลื้อให้เลยนะ
เรามาดูดีกว่าด้านหลังมีอะไรบ้างนี่ตัวนี้
Figuarts Mini
Figuarts Mini นะครับผม ไอ้เรื่องนี้จริงๆอ่ะช่วงตอนที่เขาโปรโมทอ่ะเหมือนผมจะเข้าไปดูนะแต่ผมก็ไม่ได้ดู <laughs> เป็นเกี่ยวกับเครื่องบินครับวันนี้ เราไปดูแล้วประกาศทูเทสอะไรเรา จัดไปครับผมตรงนี้
นะครับ
นี่ อันนี้ก็จากทูฮาเหมือนกันแต่อันนี้เป็นของเกมนะครับผม
อัคราพลาซ่าป่ะ
นี่เอาป่ะ ใช่ครับผมที่เป็นห้างใช่ไหมครับอันนั้น
ไม่ใช่อัคราพลาซ่า โอเค
ที่มันเป็นแผ่นกลมๆแบบพี่
อะไรกันอ่ะ
น้ำพิซซ่า
โอ้ <laughs> มีคนตบมุกด้วย ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็น อันนี้สำหรับคนที่เล่นน้อง Nendoroid น้องดอย
เป็นท่ากระโดดท่าลอย
ใช่คือตู้ไม่สะดวกอ่ะตู้ไม่มีพื้นที่แล้วอ่ะ ก็สามารถนำมาหนีบ
นี่ตามตัว character ของกุสมานเขาเลย
นี่นะอันนี้299 บาท300 บาท
อันนี้เป็นแบบใสด้วย
ใครที่ แล้วร้านเราอ่ะมีตัวที่ไม่มีฐานเยอะนะ
ใช่
นำไปเล่นได้
ใช่อันนี้โอเคอยู่
จริงนะคือลูกค้าท่านใดแบบเอ้ยอยากได้ตัวนี้แต่ว่าเผอิญว่าได้มาในสภาพที่ไม่มีฐานก็สามารถนำฐานตัวเนี้ยไปเล่นได้นะครับนะนี่
อันนี้นะครับผมสำหรับสายโมนะครับอันนี้ สายโมฐานอันนี้คือเราให้ราคานี้ถูกไปเลยคาซึมิจาก
อ๋อ
Dead or Alive นะครับตัวนี้
ไม่มีเดือยเท้าเฉย
ใช่ไม่มีเดือยเท้าอันนี้แบบ ใครที่แบบว่าเฮ้ยไม่ชอบฐานพวกแบบขุ่นอะไรพวกนี้อยากได้ฐานใสอะ ตัวนี้ครับผม ลองเอาไปใช้โมได้ครับเป็นงานสเกลนะครับผม
ใช่ใช่
สเกลเนี่ยครับ849 บาทผมว่ายังโอเคแล้วตัวใหญ่ด้วย ส่งข้อความเข้าเลย
<laughs> เอาโอเคครับมาเดี๋ยวไล่มาดู กันหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะจบในโซนนี้แหละ
เราไปดูของด้านหลังกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ดูกันลึกๆเลยครับผม
ครับ
เพราะเราไม่มีหน้าลูกค้าน่ามีโอกาสได้มาลื้อดูกันแล้ว
เดี๋ยวเรารื้อให้นะ
โซนนี้ค่อนข้างจะเป็นพวกแนวการ์ตูนเก่า
ใช่ผมเลยเลือกโซนนี้ก่อนเป็นโซนแรกเลยเพราะว่า คือเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห
โหอันนี้ผมบอกแล้วนี่ไฮไลท์ครับผม
อันนี้ดี
นี่อันนี้ผมขออธิบายครับอันนี้เป็นของคือปกติเราซื้อเกมมามันจะเป็นแผ่นใช่ไหมครับผมในการติดตั้ง
ใช่
ซึ่งอันนี้ ตัวคุณเห็น figure ตัวนี้ไหมครับผม คุณจะเห็นสาย USB นี่ อันนี้คือตัวติดตั้งลงเกมนะครับผม
เนี่ย
นี่ครับผม
มี USB แค่128 เมกเองอ่ะ
ตัวนี้คือมันจะมีไฟล์ติดตั้งเกมอยู่ข้างในนี้แล้วนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้โอ้โหเป็นแบบการดีไซน์ของเล่นที่แบบคุ้มค่าครับผม
ใช่
ใช่
เกมก็เกมจากเรื่องนี้แหละ
ใช่เกมจากเรื่องนี้ครับผม
ดีนะ
ดีครับผมนี่
คือจริงๆอ่ะถ้ามีเทคโนโลยีหน่อยนะโมมาโมแล้วเป็น
ใช่
ความจำเนอะเอาความจำเพิ่มแล้วก็เป็น
เอาคือถอดออกมาแล้วก็เปลี่ยนเป็น USB อีกอันนึง
เป็น thumb drive เคลื่อนที่ได้เลย
ใช่ จริงๆเอา หัวไอ้ตัว USB ไอ้อะไรเขาเรียกแฟลชไดรฟ์อ่ะหรือ thumb drive อ่ะเปลี่ยนใส่ได้นะเพราะสายเนี่ยมันเป็นสายแบบสลับขั้ว มันใช้ได้อยู่เนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปกันอย่างเร็วๆนิดนึงนะฮะ
มีน้องเพนกวินบากาทูเทสตัวนี้มันนี่เกอร์ ไม่ได้ซื้อไปนานแบบเมื่อกี้
ตัวไหนตัวไหนนะตัวไหนนะ
บากาทูเทสนะครับตัวนี้ นี่ ใครที่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้ค่อนข้างจะชอบน่าจะชอบอยู่ครับเรื่องนี้
นี่
ค่อนข้างสนุก
พวกนี้จะประมาณ199นะครับมือหนึ่งเลย
ใช่อ่ะนี่ ใช่ติดไม้ติดมือมือหนึ่งนะครับผม ซื้อฝากลูกฝากหลานได้ครับพวกนี้
เอาไปตัวนี้หันหลังให้
เขาไม่ชอบหันหน้าครับผม
อ๋อ
นี่ครับ499 บาท
ตัวนี้อะไรหักหายนะ
นี่ครับผม อะไรอ่ะ
คาถาหักอ๋อ
อ๋อ
ก็500เนาะคาถาหักเอาไปซ่อมหักกาว
ใช่ ก็ถือว่าเป็นงานของโคโตบุกิยะครับผม นะ
โอเค
โอเคมาครับผมเรามากันเรื่อยๆครับมาให้ไวนะครับตรงนี้ เรามีอะไรบ้างครับผมด้านหลังนะครับผมนี่ให้ดูเลย มี Fullmetal Alchemist ด้วยนะครับตัวนี้นี่ เฮ้ยตัวนี้ผมชอบ
ตัวไหนนะ
นี่สวยอยู่แต่ไม่รู้จากเรื่องอะไรแต่ชอบนะตัวนี้เป็นมือหนึ่งด้วย สวยดี
อ่ะโอเคอันนี้ก็จะดอยแล้วล่ะก็
ก็มีหลอยดอยติดมาบ้างละ
ใช่ใช่
อะไรหลอยไหลเนี่ย
<laughs> อ่ะดอย โอเคครับผมนะฮะก็ วันนี้ก็เดี๋ยวแนะนำกันเพียงโซนนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยว อาจจะมีอีกคลิปหนึ่งแน่นอนมาเรื่อยๆยังไง
ใช่เดี๋ยวเราจะพาไปโซนใหม่
ท่านใดสนใจรายการไหนก็นำวิดีโอนี้มาสอบถามราคาได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าหาก ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย นะฮะสำหรับการพาทัวร์ร้านใน
ไม่กด sub เหรอ
โซนต่างๆ ต้องกลับ subscribe ด้วยเหรอ
<laughs> อย่าลืมกด subscribe
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับนะแล้วก็ ถ้าอยากให้ไปโซนไหนอีกรบกวนคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับนะ
เดี๋ยวเราจะพาทัวร์
โอเคครับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ ในคลิปถัดไปแล้วกันนะวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ